ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของพระเวสสันดรต่อไป เมื่อวานนี้มาสรุปจบลง ตอนที่พระเวสสันดรสั่งพนักงานทั้งหลาย ให้จัดทานพิเศษคือสัตตดกมหาทาน สำหรับสัตตดกมหาทานนี้เป็นทางทานที่ให้อย่างละเจ็ดร้อย เช่นช้างเจ็ดร้อยม้าเจ็ดร้อยรถเจ็ดร้อย โคนมเจ็ดร้อย ว่าเงินทองอย่างละเจ็ดร้อยค่าทาสหญิงทายอย่างละเจ็ดร้อยเป็นต้น และก็ในทานนี้มีสุราบานอยู่ด้วย หมายความว่ามีการให้ทานด้วยสุราปนอยู่ด้วย ตอนก่อนที่จะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงเสด็จไปหาพระนางมัทรี เป็นนั้นว่าตอนที่จะหาพระนางมัทรีเนี่ยของงดไว้สักนิดหนึ่ง เพื่อความเข้าใจดีของบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะตามพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ที่สอนไว้เรื่องการให้ทานในตอนหนึ่งมีว่าการให้ทานด้วยเนื้อสดก็ดี หรือว่าการให้ทานที่ด้วยสุราเมรัยก็ดีย่อมไม่มีอานิสงส์ ตอนที่องค์สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสถึงตอนนี้ บรรดาพระก็ทูลถามพระองค์ว่าการให้ทานด้วยสุราและเมรัย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสอนไว้ว่าไม่มีอานิสงส์ แต่ว่าทำไมเมื่อพระองค์เป็นพระเวสสันดรหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ในการให้สัตตดกมหาทานจึงมีสุราอยู่ด้วย ตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการให้ทานของตถาคตเวลานั้น เป็นการให้ทานให้เต็มความปรารถนาของบุคคลผู้รับ ความจริงก็ทราบว่าการให้ทานด้วยสุราไม่มีอานิสงส์ คือไม่สามารถจะบันดาลให้คนผู้ให้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วเกิดเป็นพรหมได้ แต่ถึงแม้ว่าจะมาเกิดเป็นคนก็ไม่มีผลเรื่องอานิสงส์ของสุรา แต่ว่าการให้คราวนั้นมีความประสงค์อยู่อย่างเดียวคือต้องการให้บุคคลผู้รับเต็มความประสงค์ของผู้รับ ทั้งนี้ก็เพราะว่านักสุราบาลทั้งหลาย จะให้ของสิ่งใดนะเธอไม่พอใจ <coughs> นอกจากจะให้สุราและเมรัยเธอจึงจะพอใจ แม้แต่ทานนี้จะไม่มีอานิสงส์ก็ตามทีแต่ว่าที่ตถาคตให้นั้นต้องการให้ให้ให้เต็มความประสงค์ของบุคคลผู้รับทั่วไปเป็นสาธารณะ อันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทได้โปรดรับทราบไปด้วย เพราะว่าดีไม่ดีท่านไปพบเอาหนังสือที่เขาอธิบายว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการให้ทานด้วยเนื้อสดก็ดี หรือว่าการให้ทานด้วยสุราเมรัยก็ดีขอทั้งสองประการนี้ไม่มีอานิสงส์ จะได้ทราบว่าเจตนาของพระองค์ในเวลานั้นเป็นการให้เพื่อเพื่อความพอใจของบุคคลผู้รับซึ่งเป็นสาธารณประโยชน์ ถ้าว่าบุคคลพวกใดพวกหนึ่งไม่ได้ของที่ตนประสงค์เขาอาจจะคิดไปอย่างอื่นไปก็ได้ เป็นนั้นว่าเป็นการเปลื้องความสงสัยของบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังในตอนนี้แล้ว ตอนนี้ไปก็จะนำกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ในเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกมาพูดต่อไป เมื่อพระองค์ทรงเสด็จไปสำนักของพระนางมัทรีแล้ว ต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงตรัสว่า สมัยนั้นพระเวสสันดรได้ตรัสกับพระนางมัทรีว่าน้องรัก ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทอง ทั้งที่เป็นของที่พี่ให้ก็ดี และเป็นของที่พระราชบิดาพระราชมารดาของเธอให้ไว้ก็ดี ขอน้องนี้จงเก็บรักษาไว้ให้ดี ถามว่าของทั้งหมดนี้น้องเก็บรักษาไว้ดีแล้วหรือประการใด ในตอนนั้นพระนางมัทรีก็ได้ทูลว่าของทั้งหมดที่พระเจ้าพี่ให้ก็ดี ที่พระราชบิดาและมารดามอบมาก็ดีหม่อมฉันเก็บรักษาไว้เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ พระเวสสันดรจึงได้ทรงตรัสต่อไปว่าดีแล้วน้องรัก แต่ถ้าว่าพี่เห็นว่าการเก็บรักษาไว้เช่นนั้น ก็ยังหาชื่อว่าเก็บไว้ได้ดีโดยแท้จริงไม่นี่ นี่เป็นอาการเก็บรักษาทรัพย์นี่ถ้าเก็บไว้เฉยๆดี ดีสำหรับการสะสมไว้เพื่อชีวิตในวันหน้า แต่ถ้าว่าพระเวสสันดรก็ยังติว่าเก็บไว้แล้วนะมันดีแต่ยังดีไม่พอ การเก็บที่ดีกว่านี้มันมีอยู่ ฉะนั้นมันพันเมื่อพระนางมัทรีได้สดับก็มีความสงสัย จึงได้ถามว่าพระองค์จะให้หม่อมฉันทำเป็นประการใด และเก็บแบบไหนมันจึงจะเหมาะสมพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะนั้นว่าพระเวสสันดรก็ตอบสนองว่าน้องรัก น้องควรจะนำมาบริจาคเป็นทานนะ บริจาคเป็นทานให้เป็นประโยชน์แก่คนยากจนดีกว่า การเก็บไว้เฉยๆเช่นนั้นก็เป็นการกระทำของที่มีประโยชน์ จะให้เป็นของที่ไร้ประโยชน์ นี่หมายความว่าของที่มันควรจะมีประโยชน์มากไปกว่านี้ แต่ได้เก็บไว้เท่านี้มันก็มีประโยชน์น้อย แต่ว่าทำให้ดีด้วยการให้ทานในการสงเคราะห์คนยากจนเข็ญใจจะมีประโยชน์มากกว่า ท่านได้กล่าวไปว่าไม่มีความหมายอย่างไรยิ่งไปกว่าก้อนหินก้อนกรวดที่ฝังไว้ในดินเลย นี่หมายความว่าถ้าเงินทองที่เก็บไว้เฉยๆเนี่ย และเราก็ไม่ได้ใช้ ค่าของมันก็ไม่ต่างกันกับก้อนกรวดโกรธและก้อนหินที่จมดินอยู่ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าของท่านมีเหตุมีผลดีฟังของท่านต่อไป ท่านอธิบายว่าเพราะที่พึ่งอันแท้จริงของคนทั้งหลายคือสัตว์ทั้งหลาย ก็คือการบริจาคทาน นี่ความจริงพระเวสสันดรท่านตรัสตอนนี้ก็นึกถึงคติของโบราณ โบราณบอกว่าจงล้อมรั้วได้เขี้ยวได้งา และจงจุดประทีปคือเทียนชัยเวลากินอาหารเวลาเย็นจงจุดประทีปเทียนชัย และก็จงล้อมรั้วได้เขี้ยวได้งาการคำว่าจุดประทีปเทียนชัยหมายความว่าเวลากินอาหารเวลาเย็นอย่าให้มันค่ำ ถ้าพบค่ำเสียก่อนแล้วก็มันต้องเปลืองเชื้อเพลิง นี่เป็นการหนึ่งอันตรายอาจจะมีได้ในเวลาที่บริโภคอาหาร โจรผู้ร้ายรู้เวลาว่าเรากินอาหารเวลาค่ำเวลากินอาหารเจ้าของบ้านไม่มีการเตรียมตัวในการป้องกัน ถ้าโจรเข้ามาปล้นเวลานั้นก็ทำได้ง่าย ในการกินอาหารเวลาเย็นนั่นไซจะต้องจุดเทียนชัยกิน คำว่าจุดเทียนชัยก็หมายความว่ากินอาหารไม่พลบค่ำที่แสงพระอาทิตย์ยังทรงอยู่ นี่เป็นความหมายของโบราณ แล้วก็ประการที่สองจงล้อมรั้วด้วยเขี้ยวด้วยงา นี่ก็หมายความว่าการให้ทานการสงเคราะห์จัดว่าเป็นสังคหวัตถุ เป็นการสร้างความรัก ความเป็นมิตรซึ่งกันและกันในระหว่างบุคคลที่ให้ทานกับผู้รับทาน ฉะนั้นอันตรายอันใดจะพึงเกิดมีแก่ผู้ให้ทานคนที่รับทานนะไม่ใช่คนอกตัญญูไม่รู้คุณคนเสมอไป ถ้าเขาเป็นคนดีมีอยู่ก็จะมาแจ้งข่าวว่าอันตรายมันจะพึงมี หรือมิฉะนั้นเขาก็จะช่วยป้องกันไว้ทันทีที่อันตรายจะพึงมีขึ้น อันนี้โบราณที่กล่าวว่าคนล้อมรั้วด้วยเขี้ยวด้วยงา ไม่ใช่เอาเขี้ยวเสืองาช้างมาทำเป็นรั้วถ้าแบบนั้นก็พังหมด คุยเรื่องราวของท่านต่อไป พระนางมัทรีที่ตอบสนองว่าดีละพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะทำทานด้วย ถ้าพระองค์ทรงทำ ฉะนั้นพระเวสสันดรจึงได้ตรัสว่าแม่มัทรีน้องรัก ตอนนี้ไปขอให้เธอ จงมีความเอ็นดูกรุณาบุตรทั้งสองให้มาก <coughs> ตลอดถึงบิดามารดาของพี่ด้วย ถ้าจะมีผู้ใดมาตกลงเป็นสามีของเธอ ก็ขอให้เธอปฏิบัติผู้นั้นโดยเคารพ หรือถ้าไม่มีใครมาตกลง พี่ก็อนุญาตให้เธอแสวงหาสามีได้ใหม่ เพราะเธอกับพี่จะต้องจากกันแยกกันเสียแล้ว เธอจะต้องลำบากเพราะการการจากของพี่เลย ตอนนี้พระนางมัทรีฟังก็ตกใจ เพราะว่าพระนางมัทรียังไม่ทราบเหตุร้ายที่เกิดขึ้น เมื่อพระนางมัทรีได้สดับแบบนั้นจึงกราบทูลถามว่าข้าแต่พระทูลกระหม่อมแก้ว ไฉนพระองค์จึงได้ทรงตรัสเรื่องที่ไม่สมควรเช่นนี้แล้วพระเจ้าค่ะ พระเวสสันดรจึงได้ทรงตรัสเล่าเรื่องราวที่ชาวนครโกรธแค้น และต้องการให้เนรเทศพระองค์ให้พระนางมัทรีทราบทุกประการ และจึงได้ทรงตรัสว่าวันมะรืนนี้พี่จะต้องออกเดินทางจากพระนครแล้ว ชีวิตคนคนเดียว เรียกว่าชีวิตคนเดียวของพี่ในป่าหิมพานต์นั่นเป็นหน้า เป็นที่น่าสงสัยอยู่ นี่ก็หมายความว่าการอยู่คนเดียวในป่าหิมพานต์เนี่ย อันตรายมันรอบด้านจากโรคภัยไข้เจ็บ จากโจรผู้ร้ายคือคนมีจิตทราม หรือว่าจากสัตว์ร้ายมันอาจจะทำลายชีวิตของท่านเมื่อไรก็ได้ ฉะนั้นท่านยังกล่าวอย่างนั้นว่าชีวิตคนเดียวของพี่ที่อยู่ในป่าหิมพานต์ นั่นเป็นที่น่าสงสัย เมื่อพระนางมัทรีได้ทราบ อย่างนั้นแล้วจึงได้กราบทูลว่าข้าแต่ขัตติยราช หม่อมฉันก็จะขอติดตามเสด็จไปด้วย เพราะว่าในระหว่างทางการไปตายกับพระองค์นั้น เรียกว่าการไปตายกับพระองค์นั้นกับการมีชีวิตที่อยู่ปราศจากพระองค์ หม่อมฉันขอเลือกเอาการไปตายร่วมกับพระองค์พระเจ้าค่ะ ชีวิตนี้ถ้าขาดพระองค์เสร็จแล้วก็หมดความหมายนี่เป็นความจิตเป็นการตั้งใจของพระนางมัทรี พระเวสสันดรเมื่อทรงสดับอย่างนั้นจึงได้ทรงตรัสว่าอย่าเลยน้องรัก ชาวพระนครเขามีความประสงค์ให้เนรเทศพี่แต่ผู้เดียว ส่วนพระน้องนางนั้นไม่มีความผิดอันใด และก็ไม่ควรที่จะต้องไปพลอยลำบากได้รับความทุกข์ยากระหกระเหินกับพี่ด้วย ข้อสำคัญก็คือขอพระน้องนางจะต้องดูแลบุตรทั้งสองที่น่ารักของเรา และเธอก็จะทอดทิ้งบุตรไปกับพี่ได้อย่างไรกัน นี่หมายความว่าพระเวสสันดรทัดทาน ว่ามัทรีไม่มีความผิดก็ไม่ควรจะไปกับท่าน พระนางมัทรีนี่กราบทูลว่าภรรยาที่ดี จะต้องยินดีรับทุกข์รับสุข ร่วมกับสามีคนคนเดียวกันเหมือนกับคนคนเดียวกัน เมื่อสามีมีความสุขภรรยาก็มีความสุขด้วย ถ้าสามีมีความทุกข์ภรรยาก็ควรจะทุกข์ด้วย หม่อมฉันจะพาบุตรทั้งสองไปด้วยขอพระองค์อย่าทรงปริวิตกไปเลยพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ฟังแล้วก็ต้องคิด ต้องคิดว่าคติของคนโบราณเนี่ยเขาดีจริงๆ แล้วว่ากันไป เมื่อพระนางมัทรีได้จึงได้วาดภาพป่าหิมพานต์ ถวายพระเวสสันดร ฟังแล้วก็น่ารื่นเป็นที่น่ารื่นรมว่า นี่ความจริงพระนางมัทรีนะ ท่านเคยไปเที่ยวป่าหิมพานต์มาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ว่าในเมื่อความปรารถนาท่านจะติดตามพระเวสสันดรในฐานะที่เป็นสตรีผู้มีความดี อย่างนี้ก็ถือว่ากุลสตรี คือสตรีผู้รักษาวงศ์ตระกูล เมื่อสามีสุขก็สุขด้วย สามีทุกข์ก็ทุกข์ด้วย แต่ครั้นเมื่อสามีคัดค้านก็พรรณนาความดีเด่น ซึ่งความเป็นสุขในป่าหิมพานต์ให้พระราชสวามีฟัง ตรงนี้ก็สงสัยอยู่นิดนะ สงสัยอยู่นิดเพราะว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรนี่มีเทวดาผสมอยู่ตลอดและท่านจะทราบไปภายหลัง เมื่อพระนามพระนางมัทรีก็พูดพรรณนาเรื่องป่าหิมพานต์ว่ากุมารทั้งสองของเรา กำลังน่ารักนี่หมายว่าลูกทั้งสอง กำลังน่ารักมีเสียงไพเราะ นั่งเล่นเจนตาอยู่ตามพุ่มไม้ในป่า คล้ายๆกับอาสมที่จะช่วยให้พระองค์ไม่ทรงระลึกถึงพระราชสมบัตินี่ประการหนึ่ง นี่ว่าถึงการรื่นเริงแต่ความจริงในป่ามันเป็นที่น่ารื่นเริงจริงๆมีอาการเงียบสงัดลมพัดโชยไปมามีความเยือกเย็น มีสุมทุมพุ่มไม้ที่เขียวชอุ่มปฏิใบสด และก็เสียงนกเสียงสัตว์ต่างๆ ที่ร้องอยู่ในป่าคล้ายกับดนตรีเป็นเครื่องบรรเลง นี่ความจริงของป่าเป็นอย่างนี้ และต่อนนี้ไปท่านก็กล่าวต่อไปว่าเมื่อพระองค์ได้ทอดพระเนตรพระราชกุมารพระกุมารทั้งสองของเรา เป็นว่าเมื่อพระองค์ได้มองดูเห็นลูกทั้งสองของเรา ที่ประดับประดาไปด้วยใบไม้ ฟ้อนรำรื่นเริงอยู่รื่นเริงอยู่ในบริเวณอาสม ก็จะทำให้ลืมพระราชสมบัติเสียได้พระเจ้าค่ะ และอีกรายการหนึ่งป่าหิมพานต์นั้น มีฝูงช้างไพรท่องเที่ยวไปมา แล้วก็ส่งเสียงร้องก้องโกนจนานโกนจนาด แล้วก็เกลื่อนกราดไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด มีนางกินนรฟ้อนรำขับเพลงประสานเสียงน้ำตกอยู่เสมอ หมายความว่ามีนางกินนรร้องเพลงประสานกับเสียงน้ำตกอยู่เสมอ ประกอบไปด้วยเสียงนกเขาเสียงราชสีห์เสียงเสียงเสือโคร่ง เสียงแรดเสียงกวางเสียงวัวลานร้องประสานกันเป็นระยะระยะ มีพญานกยุงแวดล้อมไปด้วยนางนกยุงรูปงาม ขนสีสวยอยู่เป็นหมู่หมู่มีต้นไม้ต่างๆบ้าง ก็ออกมีต้นนับไม้ต่างๆบางต้นก็ออกดอกเบ่งบานสะพรั่งต่างสีต่างสวย ส่งกลิ่นหอมตลบอยู่บ้าง และก็มีลูกห้อยระยะเต็มต้นบ้างสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแล้วที่จะพาให้เป็นที่น่ารื่นรม เพลิดเพลินเจริญใจลืมราชสมบัติและความบรมสุขตนพระนครเสียได้พระเจ้าค่ะ เมื่อพระนางมัทรีได้พรรณนาป่าหิมพานต์ให้พระเวสสันดรได้ฟังอย่างน่ารื่นรม ราวกับว่าพระนางมัทรีได้เคยเสด็จไปทอดพระเนตรแล้วเช่นนั้น ในตอนนี้เขาแปลว่าเขาบอกว่าจบกันป่าหิมพานต์กันหิมพานต์นะ เป็นนั้นว่าตอนนี้ไปก็ขึ้นกันธนกัน เมื่อข่าวเป็นอันว่าเมื่อพระนางมัทรีพรรณนาความเป็นมาของป่าให้พระเวสสันดรทราบ ทั้งนี้ก็มีความปรารถนาจะติดตามพระราชสวามีไป เรื่องท่านมาจบตรงนี้ท่านขึ้นธนกัน แล้วก็ว่ากันไปว่าเมื่อข่าวในประเทศของพระเวสสันดรแพร่ไป สมเด็จพระนางผุสดีได้สดับแล้ว ก็รีบเสด็จไปยังปราสาทของพระเวสสันดร ในขณะนั้นเป็นเวลาที่พระเวสสันดรกับพระนางมัทรีสนทนากันอยู่อย่างเศร้าโศก สมเด็จพระนางผุสดีจึงได้ยืนประทับเงียบ อยู่ที่ประตูห้องหน้าประตูห้องบรรทม พอได้สดับคำพร่ำรำพันสนทนากันแบบนั้นแล้ว ก็ไม่อาจที่จะระงับความโศกเสียใจได้ จึงได้เสด็จเข้าไปปลอบพระราชบุตร และพระสุนิสาคือลูกสะใภ้ด้วยความรัก และสงสารอย่างสุดซึ้งและจึงรีบเสด็จไปยังปราสาทของพระราชสวามี เป็นว่ามานามเพื่อเมื่อพระนางผุสดีถึงพระราชสวามีเข้าเฝ้าแล้วจึงได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ เช่นไหนจึงทรงขับไล่พระราชโอรสไปเสียเล่าพระเจ้าค่ะ พระองค์เห็นสมควรเป็นประการใดหรือจึงได้ทำแบบนั้น พระเจ้ากรุงสนชัยจึงได้ตอบว่าฉันขับไล่พระราชโอรสตามความต้องการของชาวเมือง ความจริงฉันก็ไม่ได้โกรธเคืองพระราชโอรสคือลูกชายของเราเลย แต่ว่าเราต้องเคารพและปฏิบัติตามพระราชประเพณีนิยม นี่หมายความว่าถ้าบรรดาประชาชนเขาไม่ต้องการแล้วก็ ก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามเพราะการเป็นพระราชาสมัยนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นประชาธิปไตยสมัยนี้ ว่าพระราชาจะทรงเป็นพระราอยู่อยู่ราชาอยู่ได้ก็ต้องอาศัยบรรดาปวงชนมีความเคารพนับถือ ถ้าขาดการเคารพนับถือเสียแล้วบรรดาประชาชนทั้งหลายอาจจะรวมกันลงประชาทัณฑ์พระราชาเสียก็ได้ เป็นอันว่าพระนางผุสดีไม่ได้ทรงสดับ จึงได้ตรัสว่ารัฐมณฑลของเรา จะต้องเป็นเหมือนกับรังผึ้งร้างในเมื่อขาดพระเวสสันดรลูกชายเสีย แต่ว่าเมื่อพระองค์ถูกพวกอมาตย์ละทิ้งเสียแล้ว ก็จำจะต้องลำบากอยู่เดียวดาย เหมือนกับพญาหงส์ปีกหักที่ตกจมลงอยู่ในหนองที่หนองน้ำที่แล้ง ข้าแต่พระพระมหาราชเจ้า ขอพระองค์จงอย่าขับพระราชโอรสผู้ไร้ความผิดตามคำของชาวเมืองเลยพระเจ้าค่ะ อันนี้เป็นถ้อยคำของพระนางผุสดีทูลกับพระเจ้ากรุงสนชัย สำหรับพระเจ้ากรุงสนชัยจึงได้ตรัสว่า น้องรัก ถึงแม้ว่าลูกชายของเราจะเป็นที่รักยิ่งกว่าชีวิตของเราก็ตามที เราก็จำเป็นที่ต้องขับไล่ เพราะเป็นพระราชประเพณีเช่นนั้นนี่ความเป็นพระราชาก็ลำบาก ไม่ใช่ว่าจะทำทุกอย่างได้ตามใจชอบนะ วันนี้อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ต้องคิด เมื่อฟังแล้วก็โปรดคิดไปด้วย นี่หมายความว่าพระองค์ต้องการรักษาประเพณี ไม่ใช่เห็นส่วนพระองค์เป็นสำคัญ แต่ความจริงได้เห็นกับพระองค์แล้วพระองค์ก็จะบอกว่าช้างตัวนั้นเป็นช้างของลูกฉันนะจ๊ะ เมื่อลูกฉันไม่เกิดมาช้างมันก็ไม่มีมาเมื่อลูกของฉันให้ช้างของเขาไปจะเอาอะไรเป็นความผิด แต่ว่าเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นเรื่องของหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ที่จะต้องบำเพ็ญบารมีให้ครบทั้งสิบอย่างในเรื่องราวของพระเวสสันดร ฉะนั้นฟังกันต่อไป ถ้าวินิจฉัยมากก็รำคาญบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านจะรำคาญนะไม่ใช่อาตมารำคาญ เป็นนั้นว่าเมื่อพระนางมัทรีกราบทูลพระราชสาวามีไม่ได้ผล พระนางผุสดีก็ได้แต่ทรงรำพร่ำรำพันด้วยความอาลัยรักในพระราชโอรส ราวกับว่าดวงหทัยคือใจจะแตกดับลงไป สำหรับนางสนมกำนัลทั้งหลายไม่ได้ฟังคำพร่ำรำพันต่างๆต่างคนต่างก็ช่วยกันร้องไห้ ตามพระบาลีว่าต่างคนต่างก็ช่วยกันปริเทวนาการไปตามกัน ถ้าภาษาไทยเราก็เรียกว่าต่างคนต่างก็ช่วยกันร้องไห้เพราะต่างคนต่างร้องนะ เป็นว่าทำให้ประสาทของพระเจ้าสงกรุงสุกรุงสนชัยระงมไม่ได้เสียงร้องไห้ แล้วก็ขยายวงออกไปจนทั่วพระราชนิเวศ ทุกคนยกแขนขึ้นร่ำไห้แล้วก็กลิ้งเกลือกไปมาเหมือนป่าที่ไร้ เหมือนป่าไม้รังที่ถูกพายุกระหน่ำให้พินาศลงฉะนั้นโอ้โหท่านเปรียบเทียบน่าฟัง เป็นวันว่าวันรุ่งขึ้นพระเวสสันดรเสด็จออกจากโรงทาน เพื่อจะทรงบำเพ็ญทานเป็นครั้งสุดท้ายตามที่ทรงตั้งพระทัยไว้ บรรดาผู้รับทานทั้งหลายต่างก็พากันหลั่งไหลมาจากทุกทิศ แล้วก็ตั้งใจมารับทานแล้วก็นั่งพร่ำรำพันกันไปต่างๆนานาเป็นต้นว่า พระเจ้ากรุงสนชัยเชื่อฟังคำคนโง่เอ๊ะ นี่คนที่ตั้งใจไล่พระเวสสันดรก็ต้องแบ่งเป็นสองพวกทีนะ พวกหนึ่งต้องการไล่แต่พวกหนึ่งไม่ต้องการไล่ พวกที่ไม่ต้องการให้ไปก็ให้ไปกับมารดาพระเจ้ากรุงสนชัยอีกว่าพระเจ้ากรุงสนชัยเชื่อฟังคำของคนโง่ เนี่ย ที่เป็นผู้ใหญ่มันเป็นอย่างนี้เป็นกระโถนท้องพระโรง เป็นว่าการขับไล่พระเวสสันดรผู้ไร้ความผิด ก็เท่ากับการตัดตัดรากถอนโคนต้นไม้ที่มีดอกมีผลเสีย และก็เป็นต้นไม้ที่มีดอกมีผลดกเสียด้วยนี่เป็นเรื่องของคนรับทาน ต่อจากนี้ไปใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของพวกเรานี่พวกรับทานไปอย่างนี้นะบรรดาท่านพุทธบริษัท การให้ทานเป็นปัจจัยของความรักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส นี่เราจะเห็นว่าผู้ที่รับทานจากพระเวสสันดรเขาเสียดาย เป็นว่าในการนั้นบรรดาอมาตย์ข้าราชการทั้งหลายต่างก็ทอดอะไรไร้ความหวังหมด หมดแรงไปตามๆกันขาดพระเวสสันดรหมดที่พึ่ง เขาคิดว่าเขากล่าวว่าเมื่อร่มโพร่มไทร ใหญ่ที่ถูกโค่นลงเช่นนั้น เราเองจะอาศัยอะไรเป็นร่มเงาบรรดาสมณชีพราหมณ์ต่างก็สลดใจไม่สามารถจะกล่าวคำอันใดได้ เหตุการณ์ในวันนั้นปรากฏว่าพระนครพาราณสี เป็นพระนครแห่งความเศร้าสลดสลดใจไปทั่วทุกมุมเมืองอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาจะเศร้าเขาจะโศกกันเป็นประการใดก็ดี สำหรับวันนี้ก็งดการเศร้าโศกกันไว้สักนิดหนึ่ง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะดูเวลาก็หมดเสียแล้วนี่ ถ้าบังเอิญสถานีให้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงก็จะ ชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ช่วยกันร้องไห้สงสารพระเวสสันดรต่อไป แต่ว่าเวลาก็สถานีให้ไว้เท่านี้ก็ร้องไห้กันเพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้ร้องไห้กันในวันต่อไปจะได้ไม่จืดจางอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี